สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Silen นะครับผมก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว PVP Thailand ที่เรามาทำค่อนข้างที่จะบ่อยนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผม ใครที่ชอบเนี่ยก็ลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ เซิร์ฟจะเป็นแนวประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูโปรโมชั่น ก็จะมีเซตตั้งแต่เซตห้าสิบไปถึงเซตพันห้าร้อยเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิวเซตสามร้อยให้ดูก่อนนะ เป็น Assassin ส่วนเซตห้าร้อยเก่าเนี่ยที่ผมลงคลิปเมื่อโปรที่แล้วนะครับ แบบน่าจะ สองสาม คลิปที่แล้วนะ เออก็จะถึกเท่าสามร้อยนะครับ เอาง่ายๆคือห้าร้อยเก่าเนี่ยจะถึกเท่าสามร้อยใหม่นะ ประมาณนี้ละกัน ส่วนพวกไซก้า เอ็ม เค ของฟาร์มอะไรพวกนี้นะครับ ยังไม่ปรับนะครับผม ใครที่อยากลองมาเล่นก็ลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ส่วนผมขอชี้แจงเรื่องหนึ่งนะ ผม เอ่อ หายไปประมาณ สอง วัน แล้ว YouTube เหมือนจะปิดการมองเห็นปะ เออ คนที่ไม่ได้ติดตามผมก็จะไม่ได้เห็นนะครับผม เออ ก็อาจจะวิวน้อยๆหน่อย อย่าเพิ่งตกใจกันนะครับทุกคน ผมก็ตกใจไปก่อนแล้ว โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกัน
One hour later.
เกือบตายเฮีย
เอาปะล่ะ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 
เฮ้ย ทำไมปั๊มยาไม่ค่อยติด
วัดปะล่ะ
เดี๋ยวแล้วเว้ย
โหแล้วมันไปนู่นแล้วอ่ะทุกคน แล้วมีเพื่อนมาล็อกอีกนะครับ เอ้า เรียบร้อย เพื่อนสามร้อยแตก
รอรออยู่หน้าคลังครับ
ไม่ให้อ่ะให้ละ
เราต้องไปตึกนู้นนะ
แล้วแต่ครับ
เมื่อกี้เหมือนปั๊มยาไม่ค่อยติดเลย
ไม่กูไม่เอาหรอกเซ็ตขยะอย่างมึงอ่ะ
ทำไมวะ
เพื่อนกันมันพากันลง
อุ้ย
เออกูไม่เอาหรอกโอ้ยกูมีตั้งสี่ห้าเซต
เฮียเซตขยะเฉย เย้มีตั้งสี่ห้าเซต
เออ
เราช่วยเพื่อนก่อนนะครับ ไม่รู้เพื่อนต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า
ไม่ได้เรียกว่าใส่ฟัง
ไม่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 สำคัญครับ
ไป ครับ เอ้า เพื่อนไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือเหรอ
วอลเลย
อ๋อ เพื่อนน่าจะเอาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อย ครับครับ กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยวันเนี้ย เปิดคลิปมา ชิวๆก็พอ โดดไปเพื่อน เออ
ของกูจะตาย
เพื่อนน่าจะอิ่มนะครับ
ลุงเอาไหมลุง
ต้องไปฝั่งนู้นเหรอวะ ไม่แต่เซตเท่มากเลยผมชอบ
กลัวเราเห็นเราสามคนเรากลัวเรา
โดยเฉพาะไอ้กระบองเนี่ย ไม้กระทาก็ได้อะ ไม่ใช่กระบอง
เอาให้คน
ไม่ตายได้ไงอ่ะ
แต่เหมือน เอ็ม เค ไม่จะดีกว่าหรือเปล่าวะ ผมไม่มั่นใจว่ะ แต่เขาเล่นไซก้ากันนะครับ เล่นไซก้าอะไรแหละ โอ้ยเนี่ย กูเจอแล้วหนึ่งลาย
เอ้ยมึงเอากระเป๋ามาจากไหนอ่ะเพื่อน
ครับ
ไม่รู้กูเก็บมา
โอ้สองตัวไม่ไหววะ
โถเอาสองตัวยัดแม่
ต้องต้อง ผม ผมเคยมีประสบการณ์ทำอย่างนี้แหละ แล้วกูตาย เฮ้ย แต่มันบวกกัน โอ้โห กูว่าแล้วมันตกแน่ๆอะ เฮ้ย มันเรียบร้อย
เอ้า
สองตัวปะวะ
ไม่โดนนั้นตายง่ายจัง
เรียบร้อย เอ้า
อุ้ย
นี่ไง กูอิ่ม
ตึง
<laughs> แค่นั้นแหละ แล้วกูอิ่ม มื้อที่สามอิ่มสุด
โอ้เซิร์ฟมันแหลกไอ้เหี้ย
เอ้า ทำไมเก็บของไม่ได้วะ
กูนี่ไม่มีวันตายหรอกเอาตรงๆเลย
เออ
โอ้มึงไม่ไหวได้ไงมึงกากจังวะ
ไม่ตัวตัวคีไอ้ตัว
อ๋อมันเป็นที่กระเป๋านะครับ
คีย์บอร์ดจะเป็นอะไรไม่รู้เพื่อนเดินไม่ออก
กระเป๋าเต็ม
โอ้เวลาพูดทำไมต้องแบบว่าฉันต้องแบบเออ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 อะไรด้วยวะ
อันนี้กระเป๋าอะไร สองร้อยโล เออ อย่าโดกูเฮ้ย
กูเป็นอย่างนี้ของกูอ่ะเพื่อน
แค่เลือกเก็บของอยู่ไอ้สัตว์ จะโดกูซะแล้ว
มาต่อยกูล่ะ
ไปดีกว่ามือที่สามอิ่มสูตร
มาดิ
อยู่ไหนดีวะ
สามร้อยแตก
อยู่อยุธยา
โอ้ยดูยาปากซอย
ไปไปไปเข้าดีกว่านะครับ
มาดิ
อะไรไม่ค่อยได้บวกเลย เกมนี้ ไม่เป็นไรเราเน้นอิ่มแล้วกันมาวันนี้นะครับ ครับ แล้วก็ที่ผมหายไปไหนไม่ได้หายไปไหนนะทุกคน ผมแค่ไม่ได้ลงคลิปแค่สองวันนี่เหี้ย <laughs> ยิงกูไม่โดน เริ่มโดนละ เริ่มไม่ใช่ละ มึงออกมากันสักทีสัตว์โหอย่างดีด อยากเล่นแล้วจ้าออกมาสักทีเธอ แบบบวกนัวๆสไตล์ลุงป๋องอ่ะ ผมว่าก็ work อยู่นะ ในมันบวกกันแล้วบวกกันแล้วเรียบร้อยแตก อันนี้เป็นเซตเก่าปะ ครับ เดี๋ยวผมไม่ควรตี้ดีวะ เซิร์ฟนี้ไม่ตี้ยากนะครับอาจจะเล่นยากมากๆสำหรับเซิร์ฟนี้ เดี๋ยวมีคนอยู่ข้างบนแค่ผมไม่เห็นเฉยๆขอดูก่อนแป๊บ ตึ๊ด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  เดี๋ยวถ้ามีคลิปหน้าเราค่อยมารีวิวห้าร้อยกันเนาะอ่ะกูเจอแล้วหนึ่งตัว ครับ นี่ไงเจอกูเล่นมุมโอ้โหแต่ เอ็ม เค ไม่แรงเกิน เก็บด่วนนะ เสียงตีนมานะครับ มันเป็นห้าร้อยเก่านะนั้น
โยไรเป็นไร
กูตกไปละ ครับอ่างงอะดิมาอย่างนี้ได้ไง ผมว่า เอ็ม เค แม่งก็ดีกว่าว่ะ สรุปเราเลือก เอ็ม เค ดีกว่านะครับ ไปเพื่อน ไปกูว่าได้บวกยาวๆ ไอชิ้นที่สามร้อยจริงปะเนี่ยอ๋อเรียบร้อย ตายนะสัตว์กูบอกเลยแตกหนึ่งสวยเพื่อน สวย สวยห้าร้อยแตกห้าร้อยเก่านะครับ แตกหมดโอ้โหอสุนะ เหมือนมีคนมาอีก มีคนมาอีกก็แตกหมดไอ้สัตว์ เก็บให้หมดนะครับอันนี้เจ็ดเจ็ด ของดีของงาม อันนี้ก็เก็บเก็บให้หมด มีลาเซอร์ของดีเหมือนกัน มีอะไรอีกไหมมีลาเซอร์ กระเป๋านี้ของดี ไป หนีแล้วจ้า
โดนัทที่มาพูดไม่หยุดเลยว่ะ
มาดูกันนะครับว่าห้าร้อยถึงเท่าไหร่
เป็นอะไร
นี่นะครับถึงเท่ากันนะกับสามร้อยนะครับห้าร้อยเก่า
ไม่รู้แอดมินบอกเป็นที่กันโปร
กูไปเร็ว กูลงเร็ว เนี่ย เจอกูไปได้ ชิลอิ่มบักอิ่มบักอิ่มชิลบัก ไม่คืนด้วยเพื่อนนะ เอ็ม เค ไม่งดีกว่าซองอีกไอ้เหี้ย <laughs> แล้วกูเล่น เอ็ม เค ตั้งนานเอ้ยแล้วกูเล่นซองตั้งนาน แม่งเอ้ย เรามาดูกันว่ามีดลาเซอร์กับมีดนี้ โอเคมีดนี้ดีกว่านะครับ เราเอาไปสองปืนแม่งเลย เออ อย่าไปกลัว เรายิงได้มานะครับ เพิ่มเพิ่ม สองปืนคุ้มค่า กูบอกแค่นั้นแหละ เพิ่มปรับเวลา เพื่อนอยู่ไหนละ โอ้โห เพื่อนอยู่นู่นนะ โคตรไกล หนีก่อน ตอนนี้เหมือนมีกันพวกกันปงกันโปรเขามีปัญหานิดหน่อยนะครับ
ไอตีเบอร์หกด้วย
แต่ละเซิร์ฟนะ หลายๆเซิร์ฟอะผมผมที่ผมไปมานะครับ มันขึ้นแบบ
ไอไอโดนัทตีเบอร์หกด้วย
เข้าเกมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
โอเคไปแล้ว
ก็อาจจะคนน้อยหน่อยบางเซิร์ฟ
เคบีจะได้อ่ะเพื่อน
Smackdown.
เดี๋ยวสามหมื่นแปด
ใครยิงกูวะ
ผมว่าละ
เจ็บอยู่นะ โอ้โห ไอ้เชี่ยนั่นน่ะ ไม่ตีกูแล้วเหรอเพื่อน สงสัยไม่ เออ รับตีละ นึกว่ายังไม่อยากตี ถ้าเราไปเราอาจจะตายได้นะครับ โอ้โห ปืนแม่งไม่ดีดเลยเหรอวะ กูดันแม่งเลยเฮียจบๆไป เฮ้ย ดันปุ๊บแม่งดีปั๊บ ไม่ได้หนีหรอกเขาคิดว่าผมไม่ได้ดันนะครับ
โอ้มันไอ้เหี้ยยิงไงจังวะ
โอเคมันตั้งรับกันแล้วนะ
จริงเหรอที่ เอ็มเคแม่งแรงจัด
รอ รออะไรอ่ะไอ้เหี้ยกูยังงง
ครับ
เฮีย
อยู่เลยเนี่ย
เหี้ย
เฮ้ยแต่ เอ็ม เค แรงมากเลยเห็นป่ะมีคนลองมาแล้ว
แม่งยิงแรงเวอร์เลยเฮียปั๊มยาไม่ทัน กูดูทรงแล้วดูหัวไอ้เหี้ยเนี่ยกูทำคลิปใช่กู
รู้ว่าใครทำโพงทำคลิปเดี๋ยวแม่งส่งมาทำ
โอ้โหสาสวนไอ้เหี้ยยิงโดนแต่ตัว
ทำคลิปนี่เดี๋ยวกูจะชวนมาทำโอลิแฟนด้วยไอ้เฮีย
เออเหี้ย
แม่ง โดนหลังไง ผมว่า ผมว่าแล้วกะจะหันสวนละ ขอขออีกสักเซตแล้วกันนะครับ แบบไปเรื่อยๆ ไปต่อๆ แบบยาวๆเชียวๆโอ้โห
รู้ไหมว่ามันขี้ข้านจัดของนี่
แล้วแม่ง แต่กูงงนะ เพื่อนไอ้สองตัวมันไม่ช่วยกูเลย
บวกหนึ่งครับลุง
มามาไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ต้องมีคน
รออะไรไอ้เหี้ยแม่ง
มันเหนื่อยมึงรู้ป่ะมันเหนื่อยมากอ่ะ
รับตีนให้นะครับ ถ้าแนวนี้คนเดียวอาจจะไม่ไหวนะไม่อาจจะคือไม่ไหวเลย
กว่าจะวิ่งสวนแต่ละทีกว่าจะจัดของได้แต่ละอย่าง
เห็นป่ะเมื่อกี้ผมโดนแค่เข้าหลังคือตายเลยนะ
เออแล้วกว่าจะได้ออกมาแตกอีก
แบบจะตั้งโล่ต่อก็ไม่ได้นะเพราะโล่มันแค่สองช่องเองนะครับ
ดีอะพวกมึงมีเวลาเก็บของดีอ่ะ
ขออ้างหน่อยเฮีย ใครที่มาเซิร์ฟแนวนี้ก็แนะนำให้พาเพื่อนมานะโซโล่ยากมาก
ไอ้ที่นั่นพิมพ์ซับไทยอ่ะ
ออกตึกออกตึกออกตึก
แบบผมที่เป็นสายทำคลิปโซโล่อย่างเงี้ยก็ไม่ไหวแน่นอนนะ อ่ะ กูจัดห้าร้อย เอ้ยสามร้อยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เอ็ม เค ดีที่สุด ครับ ครับ
เออมึงจะเพิ่งยิงหลังได้ไหม
มีดเนี่ยไม่จำเป็นเลยเอามีดนี้ไปเลย
โอเคโอเคไปมึงขึ้นไปไป
มามามา เอฟ
โอ้เคลียร์แม่งเองว่ะคนเนี่ยคมๆอ่ะ
เอาดี
ปืนแรงๆ
ลุงลุงลอง
ดูชัวร์อะไรเงี้ย
โดนกู
มามาพาเพื่อนมาดีกว่านะครับ
โดนกูเท่านั้นแหละ
สองคนคงไม่ไหว
ไปคนเดียวเลยเราเอาหล่อคนเดียวเลย
ไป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  เอ็ม เค ยุคนี้ เอ็ม เค เท่านั้น แพทนี้อาจจะเป็นแนว เอ็ม เค นะครับเพราะว่าแพทที่แล้วผมเห็นผมเล่นซองแล้วมัน
ลูกหมูเขายังมีสามตัวเลย
เฮ้ยผมเล่นสไนปะแพทที่แล้ว
เฮ้ยเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนละเฮ้ยไม่ได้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 แยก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 กันก่อนแยกกันก่อนแยกกันก่อนแยกกันก่อนไปไปเอาคนข้างบนก่อน
แยกกันใช่ปะ นี่ไงมึงแยกไงให้เพื่อนเก็บไปนะครับ ให้เพื่อนโดน
ฮัลโหลครับ
ขอปั๊มยาก่อนครับ
มีตี้ไหมเนี่ยมีตี้ไหมเนี่ย
ครับ เหมือนเพื่อนจะไม่สวนเอ้าเพื่อนไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ไอ้โจมึงก็มาเหรอโจ
อ้าวใครวะ
หนีก่อนแล้วกันอย่างนั้นน่ะ
ถามเฮียนิวดูไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ยเกือบตายไอ้สัตว์
ตีเหรอ
ผมไม่เก็บแล้วกันนะเก็บ
ใช่ปะ
ไอ้เหี้ย
น่าจะตาย
เซตอะไรดีสุดนะฮัลโหล
แม่ตาย
เซตมันไม่ใช่แบบสามลงสามร้อยอะไรเงี้ย
กูก็ไม่รู้มึงไอ้เฮีย
โอ้โห
เซตอะไรมันเล่นเซตอะไรกันอ่ะเอ็มเคมาจากไหนอ่ะ
ยิงหัวแรงกว่าเยอะ
เอ็มจีในทุกที่เลย
โหยตี
มันเอามาจากไหนอ่ะ
กูไปละกูไปละเงี้ย
กีตาร์หรือใครว่าเสียงแม่งเหมือนกีตาร์จังวะ
ต้องให้มันเหลือสักคนนะครับแล้วค่อยหันสวนนะ
เอาแล้วกูไม่มีดาวอ่ะ
ไอไอไอกีตาร์มาอยู่สองพันสองพันยี่สิบสี่
ครับ
อ๋อ
เฮ้ยแล้วกูทำไมไม่มีดาวไม่มี เอ็ม เค นั่นด้วย
เฮ้ย
กูจะรู้กับมึงไหมล่ะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยถึกจังวะ
อ๋อ เอ็ม เอ็ม เค มันต่างกันป่ะหรือว่าเท่ากันทุกอัน
ชีวิตถึกมากเมื่อกี้
เอาแล้วกูไม่มีดาวอ่ะแอด
โอ้โห
ไม่รู้
อาสกิลป่ะ
เหี้ย สามตัวไอ้สัตว์ กูเห็นเลยแอสซัสซิน
มึงสัมผัสเองอยู่เฮ้ย
ถ้าเราโดดไปเราอาจจะตายไม่อาจจะตายแน่นอนอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมั่นใจเลย มันครับเราต้องอยู่ตรงนี้เท่านั้น
เซตไหนมีราคา
รอชิ้นนี้ออกก่อนนะครับแล้วค่อยจัดมัน
เอ็ม เค แดงแรงเหรอ
มาเพื่อนมึงต้องออกแล้ว
โอ้กูอยากรู้จริงๆแหละไอ้เซต คิว บี มันเซตควยอีกเนี่ย
ฮะ
คิว บี คือเซตเก่านะครับทุกคน
เซตไหนถึกสุด
ผมจำได้
ไม่รู้
โอ้มันสามตัวกันหมดเลยนี่หว่าเราก็สามตัว
กูก็โดนเป้งเดียวแตกไงอ่ะ
ตีกูมาตีกูมา
แต่เราเป็นสามตัวที่แบบ
ไม่มีแป้งเดียวเลยเหรอ
เออ
กึ่มๆหน่อย
ลองดู คิว บี ดูดิ
<laughs> มาดิกู
เฮ้ยทำไมมือกูสั่นอ่ะ
ก็น่ะ อ่ะมึงบ้าไง
กูพร้อมนะถ้ามึงอยู่งั้นอ่ะ
ของขาดแล้วเปล่า
กูพร้อมนะ
เปิดกล่องก่อนแล้วกัน
เฮ้ยทำไมยิงไม่เข้าวะ
เฮ้ยของสุ่ม
มันต้องยิงเข้าดิตรงเนี้ย
เฮ้ยกูได้แล้ว
กูจำได้ว่ามัน
เฮ้ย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 ตกใจทำเหี้ยอะไร
อะไรวะทำไมยิงไม่เข้าวะ แล้วเมื่อไหร่เพื่อนมันจะโลขึ้นมาเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
โอ้ยเชี่ยป้องกันโคตรกากไอ้ที่อ่ะแอสซัสซินถึกสุดละ
ครับ เฮ้ยเสียงตีน
ก็ใช่ไง
กูได้ยิน
อ่ะแล้วมึงดีใจแลทำไม
ง่ายแล้วเดี๋ยวกูให้แอดปั๊มให้
เสียงตีนสักที่อะตอนเนี้ย
โดนัทร้องก่อนนี่ไปไหนน้องไอ้ฟังสุดหล่อไอ้เฮ้ย
มึงไม่ต้องแหกปากมึงเจอกูข้างบนอ่ะ
เสียงตีนอยู่ข้างบนตีนเราใช่ไหมไอ้ข้างบนหัวข้างบนตีนคืออะไรวะ
ดี
ข้างบนหัวสิ่งที่อยู่ข้างบนหัวทำไงดีวะ
เออตีดิตีดิ
ที่กูมา
อันนั้นอันนั้นเป็นหัวเตี้ยไอ้โจ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่มีเหี้ยอะไรดีนอกจาก
ทำไงดีวะทำไงดีวะ
ไอ้โจจะเป็นเตี้ยไอ้บีอะไรเป็นหัวเตี้ย
เฮ้ยใครจะหิวที่กูมาอันนี้มึงดูนะไอ้
บีอะไรเป็นหัวตี
ตีให้ดิตีให้ดิเลขแปดเลข
ที่ที่มันแอคลงโลกเดี๋ยวมึงเจอ
เลขอะไรวะเลขแปด
แปดเลขแปด
กูแน่มึงรอแป๊บ
เลขแปดอ่ามาเรามีตี้อีกสักคนแล้วครับ
ไอ้น้องมันเล่นหนึ่งอ่ะเป็นหัวตี้กูไม่ใช่หัวตี้ถามมันเนาะ
เออแต่กูตี้มันไปแล้วเนี่ยเออ
ไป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 
มันอยู่บนหัวเราแน่นอนนะครับ
อ้าว
เดี๋ยวมึงรอแป๊บไอ้สัตว์มึงไม่ต้องแอคหรอกพวกมึงอ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้ตีมึงอยู่กับใครตี
ไอ้เพื่อนไม่ข้ามมาด้วย
มึงพูดไม่หยุดเลยมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
กูอยู่กับไอ้เบอร์หนึ่งเนี่ยอยู่กับเบอร์หนึ่ง
คุยเลยอ่ะคุยอ่ะ
พูดเองออกมาดิสัตว์
อยู่กับเบอร์หนึ่ง
คุยพ่อไง
อ้าว
เจอแน่มึงชื่ออะไรมึงกดไม้ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิดกล่องเสร็จ
ไอ้เหี้ยเลือนนะสิบไม้แล้วไอ้เหี้ยเลือนแตกไอ้สัตว์
อะไรของพวกมันวะ
เดี๋ยวมึงโดนแน่
เพิ่งออกจากคุกเหรอไม่เห็น
อ๋อ
stream นานนี่เหี้ย
กูกูโดดเข้าไปเลยมา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่เลือนแตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย ว้าว
พ่อกูแม่
ดูดิเลือนปะ
โอ้เกือบตายสัตว์ให้เพื่อนช่วยนะครับ
ไอ้สัตว์
เหมือนจัด
เว
หรือหรือว่า
เวอะเลี้ยแล้วคุยอ่ะ
หรือว่าหรือว่าเพิ่งฟื้นไอ้เหี้ยม้าตาย
ให้เพื่อนช่วยให้เพื่อนช่วยดีที่สุด
มามามาแป๊บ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 เนี่ยไอ้เหี้ยจอกปืนชิบหายเลย
อืมเออขาอันนี้เพิ่งขาลงไงขาลงก็พอยังได้อยู่นะไม่ดี
ให้เพื่อนช่วยให้เพื่อนช่วย ถ้าเราอยู่อย่างนี้เราตายนะครับ
เล่นอะไรกันวะ
เนี่ย
ได้โอกาสพวกมึงได้ยิงนะก่อนที่พวกมึงจะไม่ได้ยิงใครสักคน
หายไปแล้ว
ตาพูดเหมือนตัวเองโหดขนาดนั้นเลย
ผมว่าเราต้องไปฝั่งโน้นว่ะ
เออเหี้ยมาปั๊บแป๊บปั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 ๊บเลยกูละแสบหูชิบหายไอ้เหี้ย
ก็กูโปรไง
เพิ่บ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 
มึงพูดไม่หยุดเลยเฮ้ย
กล่องเหี้ย
<laughs>
มึงก็เหมือนกันแหละไอ้เหี้ย
อะไรนี่เครื่องกะ
ไอ้เหี้ย
ไปไปไป ยาวๆนะโอ้โหคลิปนี้ไม่ค่อยได้บวกเลยว่ะ
ของแท้ของแท้
ตัวทีนี่ไม่ปล่อยเลยนะไอ้สัตว์ตัว
เหี้ยพ่อมึงพูดได้เหรอไอ้สัส
แต่มันแบบมีที่ให้บวกเยอะนะ
ทีนี่ไม่ปล่อยเลยนะ
เราขึ้นไปดีที่สุด
พูดได้ไหมแม่มึงพูดได้เหรอ
พวกมันเยอะนะครับผมอยากตายแบบเล่นๆไปเพื่อน
เข้ามาถึงก็มีประเด็นกันเลยของแท้
ดันเถอะ ดันเถอะเขาดันกันแล้วไอ้เหี้ยต้องให้กูดัน
โจไป
โอ้โหมืดตึ๊บ
โอ้ยเหี้ยทีกูไม่คมชิบหายเลยว่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มาดิ มาเพื่อน
รถผมเลยเส
โดดหลังได้
อ้าวกูได้อีปิ
แบ่งผมด้วย
ตอนไหนตรงไหมเนี่ยตรงเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายนะบอกเลย
มา stream เว้ยไม่ให้มายืนนิ่งเว้ยเฮ้ย
ยืนพ่อมึงกูเปิดกล่องไอ้เหี้ย
เอาแม่มึงอ่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยืนนิ่งพ่อมึงอ่ะกูเปิดกล่องอ่ากูได้เอ็มเคซุกี้ด่าเออมึงเจอ
มาดิ
เพื่อน
กูแน่
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ
เพื่อนเพื่อนขอดูดิ
เหี้ยได้ล่วง
ไอ้เหี้ยแต่เพื่อนกูล่วงแล้วนะครับ
เขาไม่อยู่ครับเขาไม่อยู่ครับ
อะไร
เออ
วะ
หาตี้ครับขอคมคมไม่โง่ไม่บื้อ
มันยิงผมแรงมากเลยแต่ละคนอ่ะไอ้เหี้ยแต่กูยิงมันโคตรเยอะเลย ไม่เจ็บเลย
ไหนครับคุณรอไหนพูดใหม่สิ
สงสัยต้องยิงแต่หัวนะครับ
มึงบื้อมึงบื้อ
ยิงตัวไม่เข้าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
กูไม่บื้อเพื่อน ไอ้เหี้ย
ไอ้โดนัทอะบื้อแล้วโดนัทอะ
อยู่ไหนกันวะ
หมายหมายไงหมายกระสับ
อยู่ข้างล่างเหรอไม่ใช่ดิ
โดนัทหลายกระทงแล้วนะโดนัท
เอ้า มันอยู่ไหนกันวะ
อยู่ไหนกันหมดวะ
ใจเสมอเพื่อน
อ๋อดาดฟ้ากับ เอ่อบ้านแดงนะครับ
หลังกระเป๋าเต็มโอ้
ไปเก็บโล่เก็บอะไรให้พร้อมนะ
เฮ้ยมีคนขึ้นตึกนะเว้ย
เหี้ยอะไรจะบอกเขาทำเหี้ยอะไรอ่ะเพื่อน
มีคนขึ้นตึก แต่ดาดฟ้ามีแน่ๆตอนนี้ แล้วกูตก
เอาทำไมไม่บอกเราก่อนเราห้ามบอกคนอื่น
เฮ้ยเพื่อนโดน
เราจะได้ไม่บอกมันตึกอ่ะ
ไม่ทันแล้วเพื่อนมึงบอกย้ำเลย
นี่ไงกูลาดเพื่อนเลยแล้วให้เพื่อนไปนะให้เพื่อนอยากเก็บ
ต้องบอกว่าอย่าบอกคนอื่นนะเออเราจะได้เออเด็กดีไง
เออโอเคโอเค
คนดีไง
เรา
โอเคโอ
เราจะได้บอกไง
จะเก็บแค่สามร้อยเท่านั้นนะครับ
เคโอเคที่หลังไม่เดี๋ยวจะพูดละโอเคขอโทษนะกันกูผิดเองกูผิดกูผิด
เออ เออ
เอ็มเคต้องเล่นมีดปะ
เนี่ยเจอละ
สะดุ้งไปดิสะดุ้งไปดิ
เฮ้ย ถึกจังวะ
มาแล้วจ้า
ไอ้ฝังไม่มีเซฟให้ผมเลยเหรอเซฟผมหล่นอ่ะ ไอ้ไอ้มันจะโอ้
โหไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ย กูนึกแบบมันถึกจังวะ
เฮ้ยมึง
ใครยิงกูวะ เจอแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยทำไมปืนมึงแรงอ่ะมึงเล่นมาโคยิงเลยใช่ไหม
ต้องช่วยเพื่อนก่อนนะครับ อุ้ยเหี้ย
เราก็ต้องเล่นปกติแล้วเนี่ย
ต้องโดดหลังนะอย่างงี้
มาโคปืนรัวยิงแล้วยิงปืนแรงเหรอใช้แล้วปืนแรงเหรอ
มาครับ อุ้ยโอ้โห
มันยิงรัว
ใช้ปืน
ชิบหายละ
ขึ้น
แรงครับ
ฮะ ปืนควย
ครับ ให้เพื่อนไปเก็บเซตก่อนนะ เราค่อยตามโอ้แต่สองตัวนั้นไม่ช่วยกูเลยกูบอกเลย
กูไม่ใช้มาโคกูใช้โปรเลยได้ปะ
เหี้ยปืนเหี้ยอะไรวะ
ความช่วย
มัน
ปืนเลเซอร์ปืนเลเซอร์
ของเอ้ย โอ้ย
รอ
เออ
นี่ไง
ผมรอไอ้บ๊อบ
เนี่ย
หาทำไอ้สัตว์เสียงโคตรดังเลย
ไอ้บ๊อบบี้ไอ้บ๊อบลีนอะ
เออเนี่ยหน้าเนี่ยแป้ง
เฮ้ยมัน
โอ้โห
แป้งแป้ง
บวกกันแล้ว กูโซโล่เลยกูไม่ไหวแล้วมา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 ไม่ใช่เพื่อนแม่งช้ามากเลย
มันได้เสียวเว้ยข้างบนอ่ะพอได้เสียวเว้ย
ได้เสียวเออโอ้ดูดิมันหยุดนิ่งอย่างเงี้ย
มาดิ
พอได้เสียวเว้ย
เมื่อไหร่จะได้เล่นเนี่ยโอ้เออเฮ้ยบวกกันแล้ว
ที่ไม่มีคนบวกเลย
ไปเฮีย
โอ้โหมันก็ยังไม่ออกมาสักที
กูไม่มีดาวอ่ะ
โจแตกหนึ่งโจ
เดี๋ยวเรื่องเรียนนี่สไนกันเหรอ
มาดิ
ไม่รู้ดิ
กูเจอแล้วหนึ่งลาย เฮ้ยสวยแม่งแตกแล้ว
หาแม่มึงอะปืนกล
เออสไนก็ได้มา
มาดิหัวทุกเม็ด
เหี้ย
แตกไอ้สัตว์
เข้าไปทีละกิ้งเดียว
หัวทุกดอกอะ
ถ้าคือกูงงทำไมแรงกันจังเลยวะคือแบบว่าโคตรเวอร์อ่ะพูดตรงๆ
แตกได้ไอ้สัตว์สวย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไอ้เหี้ยยิงกูอย่างแรงเลยอย่างเวอร์
เดี๋ยวเก็บละเก็บละตัวหัวเนี่ย มันไปไหนวะ หายไปแล้ว
เสียงปืนเหี้ยลั่นชิบหาย
เสียงปืนลั่นชิบหาย
ไม่ตกอะ
อะไรมึงอีกไอ้
อะไรอีก
เข้าโซนก่อนแล้วกัน
กูอีกแล้ว
เออไอ้ผิด
เข้าโซนก่อนแล้วกัน อย่างนั้นก็ได้มาเซตหนึ่งนะครับ
ไม่พูดผิดเราไอคมตลอด
ครับ ถึงเราจะไม่ค่อยได้บวกก็เถอะ
ไอเคตลอด
ไปไปต่อ
ตามแบบเทปเหี้ยอะไรเงี้ย
เอ็มเค นี่แหละดีสุดนะ ซองไซกาตอนนี้ก็น่าจะไม่ได้เท่าไหร่นะ
เจ็ดพัน
พันเหรอ
ครับหัวต้องยิงหัวสองตัวหนึ่งอะแล้วต้องยิงเน้นๆด้วยนะ
พันแข้งพันขา
ครับ ปิด เอฟ เจ็ด เลยดีกว่าแม่งไม่ได้ช่วยผมอยู่แล้วอุ้ยเซตอะไรอะเซตอะไรไม่รู้ซ้ายมือเพื่อน
ว้ายจะตายนะ
จะตายยังอ่ะจะยังไม่ตายก็แต่ว่ายังไม่
ถอยเด้อ
กูบอกแค่จะตายกูไม่ได้บอกตายนั่นน่ะ
ตาย
มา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 
มันไปได้มันไปได้
มันอยู่ไหนกันวะที่คนก็เยอะ
มันไปได้แต่
อ๋อมันอยู่ดาดฟ้ากันเล่นเซตที่อะไรก็ไม่รู้นั่นน่ะมันจะเป็นเซตใหญ่ด้วยนะ
ไอ้โจคนที่ไหมอ่ะ
นี่ไงแตกไป
กูไปไหนไม่ได้เนี่ย
เก็บให้หมดครับไปดาดฟ้าด้วยนะครับอ๋อนี่ถึกเจ็ดอันนี้เองไม่เท่าไหร่นะ
เฮ้ยตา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 ย
ครับ
นั่นไงเยี่ยว่าจากเขามึงก็นิ่ม
เสียงตีนชัดมากอะ
เข้าใจปะคำว่าทีมเวิร์กอะน้อง
ออกไม่ได้เลยไอ้สัส
ไม่เมื่อกี้มันยืนนิ่งแล้วมันยืนนอกโซนกูยิงไปเรื่อยๆสองเมตรไม่
เออกูยืนนอกกูนึกว่า
แตก
ตาย
กูไอ้สัตว์ไม่ใช่ทีมเวิร์กอะไรเลย
ไม่ไม่กูยิงหัวมันเพื่อนกูยิงหัวมัน
<laughs> สวยเก็บได้อีกแล้ว
กูยิงหัวบิดอะปืนเนี่ย
เมื่อกี้เซตอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
กูนึกงงใจกับแมวอ่ะ
ไปเด็กไปยิงทึกแมสเมื่อกี้เข้าที่หัวเข้าที่ตัวเข้าที่กระบะเอ้ยเอ้ยเฮียตกใจหมดอ๋อมามันไปนู่นนี่ไงอะ
ใครๆก็รู้ว่าไอซีเจ็ดโลมันตึง
เซตเซตที่อะไรนั่นน่ะน่าจะเป็นเก้าสิบป่ะพวกเก้าสิบนะครับเตจ้าเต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 ลองไปเก็บดีกว่า
ในบ้านเหล็กน้อง
เทปเทปเทปเก็บของชิวๆไม่สักตาแล้วกันเราค่อยจบนะจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวบวกให้ดูอีกไฟล์หนึ่งเอาแบบเอาแบบแบบตึงๆอ่ะตึงๆเลย
อ่า
บวกให้ดู
สนุกไหมปืนอ่ะ
เออพี่มาใหม่ดิ
เนี่ยโคตรดังเลยเฮีย
มาดิมันบวกกันตรงไหนวะเฮ้ยกูอยากรู้มากๆอ่ะแบบมากๆเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยอย่างเกรียนเลยเหี้ยปืนอย่างแรงเลยสัส
กูเจอแล้วหนึ่งลาย
โอ้ยเหี้ยยิงกูเปาะที่ผายเล่นอย่างเปาะเหี้ยกูยิงแม่นเลยตอนหนึ่ง
เราเราไม่มีดาวน้องเราไม่มีดาว
แต่กษัตริย์เกือบตาย
หัวร้อน
ดาวดาวมันบวกสิบน้อง
เฮีย
ดาวมีดาวมันช่วยอะไรได้บ้างวะ
น่าจะเป็นเก้าสิบป่ะ
บวกถือขึ้น
แต่มีดแรงชิบหายเลย
น่าน่าจะบวกสิบแต่ไม่รู้บวกอะไร
โอ้โห
เออเป็นเก้าสิบนะครับ
ไม่บวกสิบ
ไม่ไม่มีดาวก็สู้ไม่ได้อย่างเงี้ย
ไม่เอ้ยร้อยห้าสิบพูดผิด
ลุมเบิ้ลอะลุมเบิ้ลอะ
หาชื่อหาชื่อ
เฮ้ยเพื่อนกูไปไหนวะ
ถึงจะตาย
เหรอ
ต้องหาเพื่อนก่อนนะ
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนเม็ดนึงก็ตัดครึ่งตัวเลยเหรอ
มาดิกูจูเป็นสวยเพื่อนเข้าหลัง
ไอ้เหี้ยโจระวังไอ้สัตว์
โอ้กูตก เพื่อนตายชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยกูมั่นใจเลย
ไอ้เหี้ยโจแม่งบอกระวังทีไรแม่งตายตลอดไอ้เหี้ย
เฮ้ย เออว่ะไม่ตายว่ะ โดดมาเพื่อนโอ้โหแม่งมีคนแรงก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับมันจะมีคลิปอะไรต่อไปนะไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย.